รถรับส่งผู้แสวงบุญที่อยู่ในสภาพอย่างที่เห็นในภาพนี้ค่ะหลังพลิกคว่ำระหว่างลงเขาบริเวณเนินไทรซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากด่านเก็บค่าบริการหน่วยพิทักษ์อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีประมาณ700เมตรทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนเป็นผู้หญิงอายุ28ปีและมีผู้บาดเจ็บ9คนในจำนวนนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย3คน ผู้บาดเจ็บทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะบางคนบอกว่าเหตุเกิดช่วงเช้าขณะที่เดินทางกลับจากที่ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏและอ้างว่าพอรถมาถึงทางโค้งคนขับไม่ได้ชะลอความเร็วทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ
ขับแบบเร็วๆช้าๆเร็วๆช้าๆครับแต่จะช่วงจังหวะแบบเข้าโค้งเข้าอะไรเงี้ยคือเขาจะขับเร็วแล้วก็แบบว่าเขาจะแตะเบรกปุ๊บแล้วเขาก็แบบ ไม่มีเลยรถมันก็สะบัดแล้วก็พลิกเลย
พลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรียืนยันถึงสาเหตุนะครับว่าเกิดจากสภาพถนนลาดชันแล้วก็เป็นทางโค้งทำให้รถเนี่ยเสียหลักก่อนจะพลิกคว่ำครับพบว่าผู้โดยสารบางคนถูกเหวี่ยงออกมานอกรถนะครับส่วนผู้เสียชีวิตนั่งติดอยู่กับคนขับถูกรถทับเสียชีวิตครับ
ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นทางลาดชันนะครับ แล้วก็ มีโค้งรถก็เกิดอาการเสียหลักนะครับ แล้วก็เลยมีการเซ สายนิดหนึ่งแล้วก็พลิกคว่ำ เลยทำให้ผู้ที่ โดยสารอยู่ที่กระบะท้ายเนี่ย10 คนเนี่ย บางคนก็หลุดออกมานอกรถ บางคนก็จะอยู่ติดอยู่ ด้านในนะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยเขานั่งอยู่ ที่เบาะด้านขวาติดกับคนขับนะครับ ในจังหวะที่รถมันพลิกคว่ำมาก็ปรากฏว่า ถูกไอ้หัวเก๋งเนี่ยทับที่ศีรษะก็เลยเสียชีวิตครับ
ยืนยันว่าอันนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเอง
ครับเป็นอุบัติเหตุครับ
เกี่ยวกับถนนลื่น
ถนนไม่ลื่นครับ แต่ว่าสภาพของอาจจะเป็นทางลาดชัน แล้วก็เป็นทางโค้งนิดนึง
ตรวจสอบประวัติคนขับมีประสบการณ์ขับรถขึ้นเขาคิชฌกูฏแล้วก็ชำนาญเส้นทางมา2ปีนะคะไม่พบประวัติสารเสพติดและแอลกอฮอล์ขณะที่รถที่ให้บริการก็ตรวจสภาพทุกๆ7วัน หลังจากนี้จะเชิญผู้ประกอบการมาพูดคุยขอความร่วมมือเข้มงวดความปลอดภัยให้มากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ยังเปิดให้ผู้แสวงบุญและนักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท ที่บนเขาคิชฌกูฏได้ตามปกติค่ะ